สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เชียงรายหนาวมากครับ กับผมพชรพลคนกาฝาก จะมารีวิว ในเวลาหนาวๆอย่างนี้นะครับ อากาศหนาวมากเลยวันนี้ครับดูหน้าครับ โอ้โหลองใส่เสื้อหนาวนะครับ มารีวิวกาฝาก หอมหมื่นลี้ครับผม นี่ครับกาฝากหอมหมื่นลี้ใบกาฝากผมเอาออกมาแล้ว จะทำมวลสารเฉพาะ ไม้หอมนะครับ จะบดจะปั่น เป็นผงมวลสารนะครับ ท่านใดสนใจมวลสารนะครับไม้หอมทักมาได้นะครับ ไม้หอมดอกไม้ต่างๆนะครับ เฉพาะดอกรักดอกอะไรพวกนี้นะครับดอกรัก ดอกกาหลงนะครับ ที่มี เป็นดอกไม้นะครับ จะเอามาผสมด้วยกันนี่ผมเก็บไว้แล้วครับ นี่ครับมีดอกโมกดอกอะไร แต่วันนี้ผมรีวิวแค่ หอมมือลี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้จะมารีวิว กาฝากโมก กาฝาก โชค กาฝาก ทองครับทองไม่ใช่ไม้หอม แต่ได้มาวันนี้แต่ทองไม่ใช่ทองนะครับโทษนะครับกาฝากเงินครับ ทองได้มากิ่งเดียว แต่วันนี้ขอเป็นหอมมือลี้ก่อนนะครับ นี่ครับมีสี่ฝาก มีฝากนี้ใหญ่หน่อยครับพี่น้องครับ หอมมือลี้ครับมีใบ ลองลงมาก็เป็นอย่างนี้อันนี้ตายพรายแล้วครับ ตายพรายตายแล้วครับ อันนี้ก็ตายเช่นกัน กาฝากตายนะครับ แต่นี้กาฝากยังไม่ตายครับผม หอมมือลี้ครับ มีสามช่อ ใครชอบตายตายพรายก็ทักมาได้นะครับใครชอบไม่ตายก็อันนี้ อันนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ กาฝากเงินครับ นี่ แต่ที่สดสดผมยังไม่ได้แต่ง นะครับยังไม่ได้ตัดไม่ได้แต่ง ตรงนี้ผมจะมารีวิวให้ท่านชมเอามาดู sample ให้ท่านดูก่อนนะครับกาฝาก ต้นเงินนะครับ หายากมากนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็หายากเช่นกันครับ มารีวิวพร้อมกันเลยนี่ครับ กาฝากต้นสโหนครับผม ดอกสโหนนะครับนี่ครับผมได้ไหมต้นนี้ สนใจสนใจอะไรทักมาได้นะครับพรุ่งนี้จะมารีวิว กาฝาก โชค กาฝาก กาฝากอะไรนะอีกสองกาฝากกาฝากโชคกาฝาก อะไรนะเดี๋ยวต้องนึกก่อนนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เหนื่อยมากเลยงงงลืมลืมนะครับเบอร์เลยครับวันนี้ครับกลับมาถึงบ้านตะกี้นี่ครับ ครับวันนี้ขอเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ